ทาง SYM นะครับ ค่ายดังจากไต้หวันได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง SYM Jet สิบสี่ EVO รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ช่วยปรับให้ตัวสกูตเตอร์นั้นมีความทันสมัยมากขึ้น อีกทั้งยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพและคุณลักษณะการใช้งานของตัวรถในแนวทาง Urban Scooter ที่เน้นความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองใหญ่ และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิมเป็นหลัก ในส่วนของโครงสร้างรถนั้นแม้ว่าจะยึดรูปแบบของโครงสร้างเดิมนะครับ แต่ก็มีการปรับปรุงในเรื่องของระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic ที่สามารถใช้งานได้ดีกว่าเดิม เช่นเดียวกับระบบกันสะเทือนหลังที่เป็นแบบสปริงคู่ โดยเพิ่มความสามารถในการปรับระดับ preload ได้ เช่นเดียวกับระบบเบรกที่ในครั้งนี้ทางผู้ผลิตจัดชุดเบรกหน้าหลังเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และก็ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ ที่เข้ามาแทนที่ระบบเบรกแบบดรัมเบรกจากรุ่นก่อนหน้านี้ และยังมีการเพิ่มระบบ เอ บี เอส ทางด้านหน้าและด้านหลังให้กับตัวรถด้วยครับ เครื่องยนต์นะครับจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ในตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่ามีการคาดการณ์ว่าในยุโรปเนี่ยจะมีการเปิดราคาในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งน่าเสียดายว่าทางแบรนด์ SYM นั้นยังไม่ได้มีการทำตลาดในประเทศไทยโดยตรงแต่อย่างใด แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันครับ